ล่าสุดเนี่ยไปเห็น TikTok ของพระครูประหลัดเนี่ยนะฮะพระปีนเสาจำได้ใช่ไหมคือเอาจริงไม่ได้ไปว่าอะไรท่านหรอกเพราะตอนที่ท่านมารายการช่อง8 ท่านก็เคยโดนถีบไปแล้วจำได้ใช่ไหมอันนั้นไม่เห็นด้วยอย่างแรงเลยใครจะไปยังไงก็ตามแต่สุดท้ายไม่ควรไปใช้ความรุนแรงกับแกแต่ประเด็นคือเมื่อคืนนี้นั่งไถ
ครับ
TikTok อ้าวหลวงพี่ปีนเสา เน่ ฉ่ำโบ๊ะเลยนะฮะ
ครับ
เน่กุ้มกิ่มกุ้มกิ่มธรรมะตะมุตะมิเน่น่ารักนะน่ารักนะตีนแมวนะฮะขึ้นไปอยู่บนหน้าแกเนี่ยนะฮะเอาอีกรอบสิเพลงอีกรอบสิเปิดดนตรีด้วยเปิดดนตรีด้วย นี่ ดูนะฮะ สาวสาวสาว
ครับ
สวยสวยสวยด้วย นี่เปิดดนตรีแอลวีวันตายนะ และยิ้มกุ้มกิ่ม
ขอบคุณไงมีคนส่งแว่นตาให้
แล้วก็จะมีคนส่งสติกเกอร์ตีนนะฮะตีนแมวเนี่ยนะฮะ
ตีนแมว
ขึ้นไปอยู่บนหน้าแกเนี่ยนะฮะนี่ เห็นไหมฮะ นี่น่ารักนะตีนไปอยู่บนหน้าตีนแมวเนี่ยนะฮะนี่ ปรากฏว่าล่าสุดคุณผู้ชมฮะเราก็เลยต้องถามบอกหลวงพี่อีกแล้วเหรอหลวงพี่เนี่ยก่อนหน้านี้ไปอยู่วัดบ่อน้ำพระอินทร์หลวงตาสิ้นคิดอ้าวแล้วแกก็ออกมาอีกอะและอยู่แกก็มาไลฟ์ TikTok กับสาวๆและเห็นบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยแกก็เพิ่งจะมีข่าวคราวเรื่องไปที่ วัดหลวงพ่ออินทวาย ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเห็นบอกว่าถูกขอให้ออกมาเพราะกลัวว่าแกไปป่วน ล่าสุดแกก็มาไลฟ์ TikTok คนก็บอกเฮ้ยหลวงพี่เราไลฟ์กับผู้หญิงเนี่ยนะหลวงพี่ทำได้ยังไงเนี่ยแล้วมีแว่นตานะไม่มีเสียงเทศเลยนะมีแต่ฟันหลอๆของหลวงพี่แล้วก็ยิ้มตะมุตะมิของหลวงพี่แล้วน้องๆก็เขินอายล่าสุดวันนี้เราก็เลยขอถามพระครูปรัตธีระเรียกสั้นๆแล้วกันนะฮะถามบอกหลวงพี่ไปทำอะไรเนี่ย
ก็คือบอกว่าตอนนั้นก็คือมีการไลฟ์สดอยู่หลวงพี่ก็เลยชี้แจงว่าระหว่างที่ไลฟ์สดก็ไลฟ์เสร็จปั๊บปรากฏว่ามีคนขอเข้ามาลักษณะเหมือนแบบประมาณขอร่วมไลฟ์ด้วยก็ทำอะไรไม่เป็นปรากฏไปกดพอกดเสร็จปุ๊บสาวสาวสาวสามคนนี้ก็เลยปรากฏตัวเข้ามาในไลฟ์แล้วถามว่าคุยอะไรกันหลวงพี่ก็บอกว่าก็แค่คุยธรรมะกันประมาณ15นาทีเท่านั้นเอง
นี่ฮะ
ชวนคุยธรรมะ
แล้วยืนยันว่าไม่ได้ไปจีบผู้หญิงนะนี่เพราะแกคุยธรรมะ15
ไม่ใช่
นาทีแล้วก็กดลงแล้วเจ้าตัวก็บอกขอบคุณนะเพราะว่าใน
ครับ
TikTok เนี่ยมันมีของขวัญของขวัญเนี่ยมันแปลงเป็นเงินได้แกก็ได้รับของขวัญเนี่ยใส่แว่นให้แกเห็นไหมฮะนี่แล้วก็มีตีนแมวเนี่ยนะฮะที่อยู่บนหน้าแกเนี่ยนะฮะลองฟังเจ้าตัวชี้แจงหน่อย
ครับ
มีประเด็น เกี่ยวกับพระปีนเสา <laughs> ที่ไลฟ์ TikTok นะฮะแล้วก็มี เด็กสาว3 คน นะฮะขึ้นมาหัวเราะกันกิ๊กกักนะ ไม่น่าว่ามันจะเป็นประเด็นทางสังคมไปได้นะฮะ จริงๆก็เป็นเรื่องของ ความด้อยประสบการณ์ ของพระปีนเสาอย่างอาตมาเนี่ยไม่เก่งเรื่องโซเชียล นะฮะพอ ไลฟ์ TikTok เนี่ยพูดคุยสนทนาธรรมะอยู่ มันก็มี TikTok ของกลุ่มเด็กสาวทั้ง3คนนั้นน่ะ เด้งขึ้นมาอาตมาก็ไม่รู้เป็นใครหรอกก็กดรับนะ กดรับเสร็จแล้วก็มันก็เป็นการสนทนาธรรม
นี่ฮะคือมันจะบอกว่าไม่มีก็ไม่ได้นะหลวงพี่นะเพราะคนกำลังมีข่าวเรื่องแม่ชีวัดเกตุมใช่ไหมแล้วก็มาเจอหลวงพี่อ่ะเหมาะไม่เหมาะก็ลองตัดสินเอาก็แล้วกัน
ครับ